ดขึ้นสูงดีขึ้นคักขึ้นแง่พุ่น
บ่ได้ยินเสียง
โอ้ พุ่นน่ะ ได้ลงพุ่นน่ะ ตัวปิ้วริ้ว ต่ำเทวดา
เดี๋ยวขึ้นไปได้บ่ละอ้าย ปื๊ดสิบ่สามสิบ
เด้อพี่น้องบ้านเพิ่นเอาบุญ หมอลำควานซิ่งพี่น้อง ของมางุ่มหอยอยู่ พุ่นน่ะบรรยากาศก็ดีคือเก่าล่ะพุ่น เป็นครึมฟ้าครึมฝน ไป หน้าหานหมอลำพี่น้องเขาตะมา <laughs> แต่ว่าพวกเราคนมางุ่มหอยคือเก่า โอ้ย แต่ละได้
เออ
ได้ยักโลแล้ว
เต็มกะละมัง น้ำสิเฟียดกันเลย สิมาเอาถุงสิมาเอาถุงไปใส่ย่านหลงมอง
ประมาณยักโล
อุ้ยบอกว่าถือหลาย
งุ่มตะบังเก่า
อืม สิมาเอาถุงไปใส่ย่านหลงมองเอากะละมังลอยลำไปหั่นบัดนี้มาเอาถุงหยากากซากอยู่กับเจ็บอยู่นี่
ยกเบิ้งด้วยล่ะ ยกเบิ้งด้วยล่ะ
<laughs> เต็มกะละมัง
เต็มกระมัง โอ
ก็บ่เต็มด้อกแต่ว่ามันเอาไว้บ่ได้มันสิเฟียด
เอ๊ะประมาณหา
เอ้ยอย่ามาหา
อืมมันหน่วยใหญ่เนาะ
มันหนักเด้
อืมมันหน่วยใหญ่เอ้างุ่มไป บ้านเพิ่นพูดนะ โอ้แสดงว่าบั้งไฟมีหลายบ้านอยู่มื้อนี้
หลายอยู่ซื่อพี่ก็มี
อืม บ้านบุญบั้งไฟอยู่บ้านโนนสวรรค์พี่น้องแต่ว่าก็ของมึงงุ่มหอย
อัน นับอยู่นี่ นับอยู่นี่หัวแต่หัวแต่ขึ้นหาบ้าง
อืมของมึงงุ่มหอย <laughs> โอ้ยถ่ายมาท่านพี่น้องโอ้ยขึ้นไปพุ่นละพุ่นละ <laughs> เห็นแต่เห็นแต่สายพระเจ้าบ่ได้นับพี่น้องป๊าดขึ้นสูงดีขึ้นคักขึ้นแง่พุ่น
บ่ได้ยินเสียง
โอ้ พุ่นน่ะ ได้ลงพุ่นน่ะ ตัวปิ้วริ้ว ต่ำเทวดา <laughs> บังไฟใหญ่บังไฟแสนโอ้บังไฟหมื่น ครับบังบ่ใหญ่ดอกว่า บรรยากาศดีพี่น้องเอ้ย ครับพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับนี่ก็เป็น อี พี สองพี่น้อง มาเอาบุญ <laughs> เพิ่นพามาเอาบุญแต่ว่าเขาของงุ้มหอย
เอาแล้วบุญเอาแล้ว
<laughs> เอาบุญเอา <laughs> บุญบังไฟพี่น้องบ้านโนนสวรรค์ครับเขื่อนอุบลรัตน์ ครับเมื่อกี้ก็ไปเอาบรรยากาศเล็กๆน้อยๆมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับ ครับ นี่ก็เขาเลย อันเพิ่นนี่มางมหอยตั้งแต่ที่เรียก <laughs> ยันบ่ได้บอกหอย มางมหอยตั้งแต่ที่เรียกพี่น้อง
ผมบ่มักเบิ่งหมอลำเนาะ
อืม บอกหอยก็มีแต่หน่วยใหญ่เก่าแหละครับครับเป็น อี พี สองครับผมผมงมหอยครับหลายอีหลีพี่น้องเอ้ยผู้ใดอยากได้บักหอยไปอยู่ไปกินกันมาเด้อพี่น้องเอ้ยจะแม่นมันหลายพุ่น มีแต่หน่วยใหญ่ครับ เขื่อนอุบลรัตน์เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้บักหอยครับก็ผู้อยู่ไกลก็บ่มาก็ได้ดอก <laughs> สำหรับผู้อยู่ไกลครับผม บรรยากาศดีดีพี่น้อง บรรยากาศดีหลาย น้ำขึ้นสัตว์เออ
ขึ้นกระแทก
ขึ้นสัตว์ปานทะเลพุ่นละ เออ เดี๋ยวจังหน่อยจะเบิ่งบังไฟพี่น้องเอ้ย แต่ว่าสิทายท่านบ่บุ เบิ่งพี่น้องเอ้ยบักหอย เอ้เต้าหอยใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยตาสะอ่อนนะพี่น้อง อ่าตาสะอ่อน พี่น้องเอ้ยผู้ใดอยากได้ก็มาเอาเด้อพี่น้องบักหอย เป็นไงเฮ้ย ซ่อน
ข้าจะบุยบุย
สะอ่อน นี่หน่อยใหญ่เนาะ โอ้โห โอ้พี่น้องจมแล้ว โอ้ยน้ำ จมแล้วจมแล้วไปเที่ยวกันนี่ไม่ไม่น้ำเข้าเห็นมา จมแล้วจมแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยหอดหอดลงน้ำพอดี ได้หอดขวดโอ้ แม่แม่ เอาไม่เอาซอยได้ดิมันได้จมนี่ เอาซอยได้ดิ ไปแล้ว
ไม่สิลงมอง
โอ้ยเป็นลงหมดเลยเร็วเร็วเร็ว จมนี่กันเลี้ยวเลยดิ ทั้งคุณกันได้ไรวะพูดอะไร
หลายค่ะคือกัน้
เอ ยเอาจมอีเลีย จมแล้วพี่น้องจมแล้วโอ้หนักหอย น้ำมันขึ้นมันสัตว์แห้งพี่น้อง โอ้ย เอาขวดออกเนี่ยเอาขวดออกเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดึกดึกขึ้นฟังเนี่ย มันบ่แตกที่
โอ้ยเดี๋ยวมันก็ ขึ้นมันก็กระแทกไปอืม
เอา เออเดี๋ยวน้ำออกก็น้ำออก งมหอยไปพอพี่น้องก็เล่นเก็บขึ้นไป ดึกเลยดึงแห้งเลย ดึงแห้งเลย เออเดี๋ยวมันก็ซัดขึ้นฟัง เอาวิ่งก่อนเอาวิ่งก่อน เดี๋ยวพี่น้อง แต่ละมองนี่หลาย จน <laughs> บ่ไปบ่มากครับเพราะว่ามันหลายรีบหอยพี่น้องมันจะน้อยใหญ่ ผู้ใดอยากได้ก็มาเอาเด้อพี่น้องเอ้ยเพื่อนหมดละ ก็สิบอกพิกัดแล้วพี่น้องบ้านบ้านโนนสวรรค์ครับ ผู้ใดอยากได้จบหัก <laughs> บ้านโนนสวรรค์พี่น้องเอ้ย ทางเขามากก็สะดวกสบายครับ และทั้งป้าป่าเพิ่น ขี่มาเรียบ ทางข้างบ้านข้างหมู่บ้านนะครับข้างหมู่บ้านแล้วก็ ก็ ขี่รถเข้ามาจังซี่ล่ะพี่น้องเห็นบ่รถจอด จอดใกล้ๆเลยพี่น้อง แต่ว่า ซ่อมเบิ่งตั้งแต่เป็นฟ้าเป็นฝนครับก็ฟ้าวขึ้นอันนี้ก็ หาโมงกว่าๆแล้วครับตะเวนสิตกดินแล้วครับนี่ก็สิได้ขึ้น ได้ขึ้นละ โอ้ ปวดอ่ะเฮ้ย ถึงแม่นี่ละพี่น้องถึงลงมางม แต่ถือว่าได้หลายอยู่ขึ้นแห้งเนาะ ขึ้นแห้งขึ้นแห้ง
เก็บออกให้แน่นอนเดี๋ยวมันตาย
เอา ทางเสียเฮา ว้าวมื้อนี้ส่งบักหอยตายส่งหลายพี่น้องมันมันอาจจะเป็นน้ำอากาศร้อนก็ได้
นี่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 
ตายหลาย แต่ว่าก็คัดออกคัดออกง่ายๆครับ คัดออกง่ายๆ
พี่พี่พี่สองไหม
เห็นบ่ มันตอนเขางมมันมันบ่อาดอก
นี่นี่ นี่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 
มันบ่อาดอกเพราะตอนพี่ละเฮามาจังซี่ละมันสิแตกออกสังเกตง่ายๆหน่อยว่า
นี่นี่
ได้หลายครับพี่น้อง
เจ้าเสียวขึ้นไปได้บ่ละอ้าย
พูดอ่ะ
ปื๊ดสิบ่สามสิบพุ่น ถุงขาดก็ค่ะ
โคตรพ่อได้หลายครับ
ถุงขาดได้แบบนี้เฮ้ย ค่อยๆเอาไปเป็นยัง ค่อยๆลากไป ปื๊ดพี่น้องปื๊ด
โอ้ สามสิบกว่าครับ
อ่ะ จังคักมือนี่ สมความตั้งใจพี่น้อง <laughs> หุ่นวิ่งมันไปก่อนละ โอ้โห อุ้ยอ้ายอย่าเฮ็ดให้มันโยดไปทางไหนทางหนึ่งเด้อมันถุงสิขาด โอ้บรรยากาศดีคักพี่น้องเอ้ย โอ้ยย่างเหยียบไปนี่ก็มีแต่หอย มันบ่อยากขึ้นพี่น้อง
หอยจูบใหญ่พี่น้อง นี่พี่น้องมึง ไอ้ น้ำมันซัด ครับซัดหอยขึ้นมา ทีนี้มันก็มาอยู่ฝั่งพี่น้อง น้ำบกเลยพี่น้อง น้ำบก นี่ซุ่มใดขึ้นมาก่อนมันก็ตายเลยพี่น้อง ตายเพราะว่ามันถึกแดด ถึกแดดตายครับอันว่าตายกันยังเห็นบ่น้ำฟงจากรถ น้องเห็นบ่ ซุ่มนี้ว่าท่านตายครับ มันตาย เนาะฟงจากรถ กับพ่อมีอยู่ครับน้ำฟังสิ ถ้าถ้าเกิดว่าเขามาเก็บน้ำฟังสิกับพ่อมีอยู่ครับ เพราะว่าน้ำขึ้นมันสัดมากสิน้องมันตายขึ้นมาตายเห็นไหม ตายหลายพี่น้อง เพราะว่า น้ำมันสัดขึ้นมาเห็นบ่หน่วยนี้หน่วยหน่อย อันนี้หน่วยใหญ่ที่พี่น้อง หน่วยใหญ่ มาถูกแดด ถูกแดดแดดเผามันก็ตาย อันที่ว่าตายก็มีครับ ครับที่ว่าตายก็มีแต่ว่า ส่วนมากมันจะตายนะครับถ้าเกิดมาคือเกิดตื่นฟังสิ มันจะตาย